สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบพ้อกับกชวันฟาร์มนะครับผมเหตุการณ์มื้อนี้คือหัวเทียนหักนะครับผมเครื่องปั่นแก๊สเฮานะครับ ไปหาซื้อบล็อกยาวนะครับผม มา เอ่อดัดแปลงเจียออกนะครับผมให้เหลือสิบเก้ามิลนะครับตามที่ช่างเพิ่นแนะนำสิบหกมิลเจียออกให้มันเป็นสิบเก้ามิลนะครับเพราะว่าความหนาของบล็อกมันหนาทำโดยช่างหนุ่ยบรรลัยยนต์นะครับช่างหนุ่ยกับช่างนายครับมื้อนี้สองมื้อแล้วครับซ่อมเครื่องนี่มื้อวานนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงมื้อนี้ก็มาเป็นอีกเรื่องนึงนะครับผม นี่ถอดออกได้แล้ว เครื่องนี้บ่เคยมีปัญหาเทื่อนะครับ ใช้มาปีกว่าแล้วเพิ่งมาหัวเทียนบอดนะครับ ขั้นตอนนี้ก็สิขันหัวเทียนใหม่เข้าแล้วนะครับ
<laughs> น้องไม่อยากออกโซเชียลนะฮะนี่ ขี้ได้กันมา เอ้ยหน้าตาดีเนาะ
ใส่หัวเทียนขันหัวเทียนแน่นแล้วนะครับ เราก็สิมาประกอบท่อไอเสียใส่ครับถือว่าปิดงานนะครับ ประกอบทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับเราสิมาลองสตาร์ทเครื่องเบิ่งนะครับ
เปิดแก๊สก่อน เปิดแก๊ส เอาเลย
สตาร์ทรอบเดียวติดเลยถือว่าโอเคนะครับเครื่องนี้บ่ค่อยมีปัญหาปานใดนะครับ ก็สิฟ้าวไป ปิดพัดลมไฟฟ้านะครับ แล้วสิขึ้นแก๊สนะครับ ถึงตอนเปลี่ยนพัดลมนะครับต้องเปลี่ยนให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อทำเวลาใส่กับใส่กับตัวหมูนะครับ เดี๋ยวหมูจะเครียดนะครับกัดกันนะครับ เล่นน้ำสกปรกอีกนะครับ ขั้นตอนนี้พยายามบ่ให้เกินห้านาทีครับเนื่องจากบ่ได้เอาผ้าใบข้างๆลงนะครับ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วนะครับขั้นตอนนี้ ข้างในเสร็จแล้วเหลือใส่ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งใส่พัดลมข้างนอกนะครับ แล้วก็เพิ่มแก๊สเพิ่มหยังก็ถือว่าจบแล้วนะครับ
ที่แรกก็แบบห้านี่
พี่หน่วยสมองกลับแล้วคิดเยอะ
เอา
เอาเร่งเครื่อง เต็มเต็มไป ให้ให้ ให้ให้ให้
จบภารกิจครับ